พุ่นน่ะ บักแอปเปิ้ลข่อย ร่วงเยอะ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วฝนจะตก ดังไฟต้มเห็ดพี่น้อง อืม ไปหาเห็ดมาบ่ได้ไปหาดอกอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ อัน เห็ดดอกบักใหญ่ต้มไว้นึ่งไว้ ต้มไว้ถ้ากิน ต้มไว้ถ้าซุปนะพี่น้อง ก็เลยมาส่องแอปเปิลสักหน่อย ควันไฟขโมงสงเสงอยู่พุ่นน่ะ เออแอปเปิลสันเห็นบ่ หน่วยบ่งามเลยโอ้หน่วยนั้นหน่วยนั้นงามอยู่นั่น พุ่นน่ะ กองลงมามันต่ำอันนี้ต่ำ แต่ว่าต้นมันน่ะสูงสูงพุ่นน่ะ สูงโพดมันบ่เป็นตา ได้กินดอก <laughs> มีแต่แมลงนั่นล่ะได้กินพี่น้อง อืม มีแต่พวกไอ้สัตว์นั่นแหละเนาะมันได้กินเนาะ สัตว์อะไรล่ะกระรอกกระแลกน่ะกระรอกพวกนกอะไรเงี้ยเนาะ พุ่นน่ะ มันหล่น มือข่อยเอ้า ห้อยมันกัดละตัวนี่พุ่นน่ะ แอปเปิ้ล เสียงคน ตัดหญ้าอยู่ไร่พู้นไร่เพิ่นพุ่นน่ะ อืม เห็นแต่บักจอดมันเอาไปเล่น หมาหมามันเล่นบักแอปเปิ้ล มันเอาไปกัดแล้วมันเล่นเฮ็ดเป็นลูกบอลนะเฮ็ดเดาะเดาะเดาะดีดีแต่บักจอด <laughs> มันมักเดาะลูกบอลแต่บักจอด เดาะแอปเปิ้ลบักจอดนี่โอ้ยนี่หน่วยงามๆนี่เห็นบ่ ไอ้นกหรือว่ากระรอกมันเอาไปกินตัวนี่เห็นบ่ แอปเปิ้ล เอาไปกินกับเกียนี่เป็นหยังเอาซุมหน่วยสุกมีอยู่บ่เนี่ยโอ้ พอซ้ำหนึ่งนี่มันก็หล่นแล้วตัวนี่โอ้ยอันนี้มันแมงตัวนี้เห็นบ่ ตัวทากมันมาเจาะแล้วตัวนี้ นะ ก็สิได้สุก อืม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  พุ่นน่ะ ย่างเลาะเบิ่งบักแอปเปิ้ลพี่น้อง ซุมหนึ่ง เห็นบักหลามันเล่นนะข่อยก็เลยว่าโอ้อันนี้ แมลงกินแล้วตัวนี้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อืม ให้เขากินไป หลายอยู่หล่นหลายหั่นนะ เห็นบักจอดเอาอันแอปเปิลไปเดาะเดาะเดาะลูกบอลเล่น มันก็น่ารักดีนะหมาก็ จอดได้จอด ไอ้เจ้าหมูเจ้าเมียเจ้าหมู เจ้าหมูมันนี่เจ้าหมู มานี่เลย มานี่เลย โอ้ย เสียงอ่อนซ่อนลูกเพิ่นคัก จอดลูกมันจักนั่ง มันอยู่แอปเปิลไหมลูก โอ้อันซ้อนกันน่ะลูกอยู่นำกันเนาะ โอ้หน่วยนี่งามงามมันแอปเปิลอยู่นี่ บัก แอปเปิ้ลน้อยตาฮักแท้นี่เห็นบ่ แอปเปิ้ล นะ โอ้อันนี้หน่วยหนึ่ง โอ้ใครอยู่นี่นี่ ร่อนงามอยู่เสียไปกินนั่นล่ะนี่ ถ้านกบ่เอามาให้ก็บ่ได้กินดอกนี่ <laughs> นกกับกระรอก มันเฮ็ดเหี้ยข้อยก็กินเท่านั้นแล้วนี่ ลูกนึง นี่โอ้เห็นบ่ มันหล่นโอ้หน่วยนี่สิแม่งหน่วยนี่เอาไว้ให้สัตว์กินซะนี่ มาหาเก็บบักแอปเปิ้ลก่อน เอาไปกินกับเกลือ มันก็เปรี้ยวอมหวานต้นนี้บ่ เปรี้ยวอมหวาน หวานพุ่นละหลายพุ่นละโอ้ย สุมไฟพี่น้อง ดังไฟต้มเห็ด โอ้ ลูกเบิ่มๆเลย ลูกเบิ่มๆเลยพุ่นนะ อืมเห็ด เอาบักแอปเปิ้ลไปกินกับเกลือ แจ่วเกลือ หน่วยบ่งามดอกแต่ว่าก็อัน นี่อยู่ดอก ได้สี่ห้าหน่วย นอกนั้นก็ไว้ให้อันนี้ซะ ต้มเห็ดเบิ่งสิเอาเห็ดมาให้เบิ่ง เบิ่งเห็ด โอ้สิได้เอาอันสิได้เอาไก่เอ้ยสิได้เอาปลามาย่างนำ อืม โอ๊ย เบิ่งเห็ดกัน เห็ดข้อยนึ่งต้มเอ๊ะค่อยเสียกโอ๊ยเนาะ นี่เห็ด ต้มเห็ด โอ้ยเนาะ ฝามันดาดมือข่อย โอ้ยไปทางใหม่ขนาดมันร้อน ฝามันแห้งโพดไปนี่ อืม ฝนกำลังมาหั่นนะพี่น้องข่อยก็เลยฟ้าวต้มไคกว่าเราสิเปลืองแก๊สอยู่ในบ้านเนาะอือ ดีกว่าจะเปลืองแก๊สอยู่ในบ้านมาย่างเตานี่ ว่าแต่ว่าลมมา สิได้ฟ้าวสุกสุกแล้วก็สิฟ้าวดับไฟนะมันลม สิได้เอาปลามาย่างให้มันเรียบมันลอยก่อนฝนสินำมาบ่หันฝนรินมาแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ข้อยดังไฟไล่มันบ่ <laughs> เพิ่นว่าเมื่อคืนนี่ฝนฟ้าคะนองสิอย่างหนักเลยว่าซั่น ก็บ่ตกเด้ล่ะ อืม นี่ล่ะมื้อแลงนี่ล่ะ หรือว่ามื้อแลงบ่หรือข้อยเบิ่งผิดติ ให้มันเป็นถ่านพอดีแหละ อั่น ต้มเห็ดสุกก็ได้ย่าง ย่างปลาทูต่อโลด ย่างปลาซาบะต่อนะ เอาไว้ถ้าใส่ซุป ไว้ใส่ซุปเห็ด อืม ป่าบักถั่วข้อยพู้น <laughs> ตะลิโตนเนาะ บ่มีหม้องปลูกผัก อืม ที่ใหญ่ที่โตบ่มีหม้องปลูกผักแต่อยากหัว แดดบ่ถึง เรื่องของเรื่อง หนาวคักมื้อนี้พี่น้องหนาวคักหนาวแน่นึกว่าหน้าหนาวล่ะ แต่ว่าเรือนข้อยมันก็บ่มียามร้อนจักเทื่อดอกเพราะมันบ่มีแดด ถ้ายามร้อนอย่างอย่างร้อนหมู่เขาเจ้าร้อนร้อนข้อยอ้าวซื่อซื่อแบบอ้าวอ้าวลมมันบ่มา เพราะว่ามันต้นไม้มันหลายจั่งซี้นะ อืม แต่ว่าบ่มีแดดดอก อืม บ่บ่บ่มีแดดให้แดดระอุบ่มีเลยแนวนั้น <laughs> อืม นี่มื้อนี้หนาวนี่ใส่เสื้อกันหนาวเด้อนี่พี่น้องใส่เสื้อกันหนาวเด้อนี่ แล้วก็ใส่หมวกพร้อมมันหนาว หนาวบ่แม่นว่าลมเย็นเดะลมหนาวเลยนี่เจี๊ยบเลยพี่น้อง อืม ปานหน้าหนาว ปานหิมะสิมาพู้นเดะอยู่นี่ มันหนาวฝนล่ะมั้งเนาะข้อยว่าเนาะหรือจั่งใด แต่หนาวเย็นคักคักเดะอยู่ในป่านี่พี่น้อง เยือกเย็น ดีใจไปพ้อเห็ดนี่ อืม สิได้ขนเอาฝุ่นหมู่นี้ไปใส่พู้น <sighs> เว้าผู้เดียวหัวผู้เดียวตามประสาอยู่ในป่านี่ล่ะพี่น้องข้อย อืม บ่นี่ดอกพี่น้องนี่ ถ้าถ้าได้ออกมาแล้วมันเผอิญว่าได้พ้อเห็ดนะก็เลยได้ดังไฟเฮ็ดอาหารไปเลยหั้นนะพี่น้อง อือ อันที่จริงก็บ่ค่อยว่างดอก ป้อนนมแมวพี่น้องได้สองคอกสิบโต <laughs> ก็สิได้นี่ล่ะ เลี้ยงซอยแม่เขานะ เพราะว่าเขาบ่ไหว แต่ปานนั้นแม่เขาก็ทับตาย ตายไปตัวหนึ่งสองตัวแล้ว อืม แบบเฮาก็บ่ได้นอนเฝ้าเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮาก็ซอยเต็มที่แล้ว นอนตีหนึ่งพู้นแหน่ข้อยฟีดไอ้ให้อาหารแมว ให้นมแมว พี่น้องสงสารเขา ย้านมันตาย ย้านมันบ่ได้กินนะ มันหลายโตโพดนะ มันก็แย่งกันดูดนมเนาะพี่น้องเนาะ เหยียบหัวขี้หัวกัน แม่เต็งแม่ทับพุ่นน่ะ สงสารมัน เลี้ยงกันไปเดี๋ยวมาเกิดร่วมกันแล้ว นั่นล่ะ ข้อยก็เลยถือโอกาสอัดคลิปไว้หลายๆพี่น้อง แก้เครียดคลายเครียดไป อยู่ผู้เดียวก็ระบายอารมณ์ไปเนาะ เออ อยู่กับธรรมชาติไป เห็นลงคลิปแล้วดูเครียดได้พี่น้อง ลงดูๆนำลงนำลง <laughs> อัดคลิปไว้เอา อืม นั่นล่ะ